สวัสดีพี่น้องป้องปายมาเจอกันหลายมื้อหลายเว็นเลยพี่น้องมาพ้อกับไทย่ออีกแล้ว วันนี้ไทย่อก็จะกิน ผัดขี้เมาเจนะคะ ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งพี่น้องบ่ได้ตามกระแสเด้อจ้ะบ่ได้ตามกระแสแต่ว่า ปีหนึ่งเขาจะขายเทื่อเดียวเฉพาะเจเนาะ เฮาก็เอาซะสักหน่อยเนาะพี่น้องอันนี้ก็มี อันนี้ก็ราดหน้าหน่อยนึงอย่ากินหลายมันสิอ้วน อันนี้เฉพาะนี่กับแป้งพอแห้งละผัดขี้เมาเจนะพี่น้องปองไป มามามากินนำกันอย่าเว้าหลายพี่น้อง ปีหนึ่งกินครั้งเดียว <laughs> กินเทื่อนึงแซ่บๆ บ่ต้องปรุงหยังเลยพี่น้อง ไม่ต้องปรุงอะไรนะ พอดีเลยรสชาติ น้องพี่น้อง แล้วก็มีกับแป้งนี่มีแป้ง อุตส่าห์ลดได้ตั้งหลายชุดกิโลอะ มีอัน สละไว้ล้างปากสี่หาหน่วยพอ ต้องคุมน้ำหนักเลยพี่น้อง กินหลายอ้วนหลาย <laughs> เนาะ กินหลายอ้วนหลายแต่ว่ากระแสบอะนะ มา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  เว้าหลาย แล้วก็มีอีหยังก็ เขาเอิ้นอีหยังเนาะ หมอ ไว้หมอเนาะไว้หมอ อยู่ที่ใจ บ่ได้เกี่ยวกับว่า กินเจแล้วต้องอันนั้นเนาะพี่น้องมันอยู่ที่ใจเฮาเจนะ ถ้าเจใจเฮามื้อใดเฮาก็เจได้เฮาก็ได้บุญคือกัน กินเจแล้ว ใจบ่บริสุทธิ์ก็บ่เจดอก คือกันกันนั่นแหละคือกันกับเฮาไปวัดแหละพี่น้อง ไปร้อยวัดแต่คุณไม่วัดใจตัวเองก็คือไปเสียเปล่า เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ บ่ถึกบ่ บ่ได้ว่าไผเด้อันนี้ว่าเจ้าของ <laughs> ว่าเจ้าของนี่แหละพี่น้อง แต่ละมื้อละเว็นก็ต้องวัดใจเจ้าของเฮ็ดงานก็ต้องวัดใจไป บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้ว ไปคิดฮอด เชื่อว่าเอ๊ะสาวหย่อคือว่าบ่ลงคลิปนะหายไปไสนะ ไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์เลยพี่น้อง มีภารกิจบางอย่าง จะมีเห็ดหูหนูพี่น้อง มีเต้าหู้เกษตรเนาะ มี อื่นอย่างน้อยนี่ คล้ายๆอัน หูกล้วยนะ ไม่เห็ดดัดแปลงเอา จากอัน เต้าหู้เกษตรนั่นละมั้ง รู้สึกว่าสิ บ่คล่องคอ เอาซะก่อนพี่น้อง เอาราดหน้าก่อน ราดหน้าผัก ใส่เห็ดพี่น้อง แซ่บคือเก่า หากินง่าย อาหารเจอยู่กรุงเทพฯนะ แถวเยาวราชแห่งหลาย ทุกร้านพี่น้องเขาจะแบบ พี่น้องคนจีนเขาเนาะ เพิ่นไปกินเจนะ กินมันหมดซะ ซื้อมาก็เสียดายเงินพี่น้อง มันบ่ได้ถูกๆเด้พี่น้องเด้ อาหารเจน่ะแพงกว่าอาหารธรรมดาเฮาซ้ำเพราะว่าปีหนึ่งเพิ่นขายเทื่อนึงเนาะเพิ่นก็ต้องขายมันหมด ถ้าว่างให้หย่อสิ ลาบเต้าหู้เจนะพี่น้องถ้าว่างก็สิ ลาบเต้าหู้เจให้เบิ่งเพื่อผู้ใดเพิ่นสิอยาก ได้สูตรไปนะ แต่ว่าแต่ละคนเพิ่นก็ อาจสิมีสูตรของไผของมันเนาะ นี่เป็นสูตรของให้หยอก ให้หยอกคิดเอง คิดเอาเองทำเอาเอง พี่น้อง เรียบร้อย เบิดเกลี้ยงอดหลอด แล้วก็สิกินอันราดหน้า น้ำราดหน้าให้มันหมด ซดน้ำแกงมันหมดซะพี่น้อง หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วก็สิกินอันสละล้างปากจักหน่อยพี่น้อง ขอโทษขออภัย เลอะเทอะไปหมดปานเด็กน้อย กินสละล้างปากพี่น้อง แกะกินเลย บ่ต้องปอกเนาะพี่น้องเนาะ ต้องปอก แกะกินพอไปเลย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าบ่สุภาพเด้อจ้ะเด้อ แบบคนบ้านๆ จังซี่แหละพี่น้อง คนบ้านๆ กินแบบบ้านๆ แม่บ้านล้างของก็ล้างยามเขากินตลอดเลย <laughs> เสียงปั๊มดังพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ขออำลาพาจาก ได้พบได้พ้อกันพี่น้องนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยอดเยอะ คิดถึงคิดถึง ถ้ายอดอย่าถิ่มอย่าปาเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย